ครับผมสวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมีวิธีการนะครับการ ปิด นะครับการให้นักเรียนแชร์หน้าจอนะครับในการเรียนการสอนโดยใช้ Google Meet นะครับซึ่งในบางครั้งนะครับเราอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของ นะครับนักเรียนที่กด แชร์หน้าจอตัวเองมานะครับ แล้วนะครับไม่สามารถกด ยกเลิกการแชร์หน้าจอได้นะครับจะเป็นปัญหาสำหรับครูผู้สอนเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ เราจึงจะมาสอนวิธีการป้องกันนะครับ ไม่ให้นักเรียนเนี่ยสามารถแชร์หน้าจอแชร์สกรีนของตัวเองได้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบนะครับลองทำการเปิดห้องเรียน Google Meet นะครับขึ้นมานะครับ เมื่อเราเปิดแล้วนะครับผมขออนุญาตเลือกเป็นการสร้างห้องประชุมทันทีนะครับ ขออนุญาตปิดกล้องแล้วก็ปิดไมค์นะครับเพื่อไม่ให้ภาพและเสียงนั้นชนกันนะครับ อ่านะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำการเปิดห้องเรียนมาแล้วนะครับเรายังไม่รับนักเรียนเข้ามานะครับ เราไปที่ตรงนี้นะครับรูปอ่าเป็นรูปของคนสองคนนะครับตรงนี้ไอคอนนี้นะครับเราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเจอคำว่าตัวควบคุมของผู้จัดนะครับ นี่ฮะ จากนั้นนะครับ เราต้องมาปิดตรงนี้นะครับแชร์หน้าจอของตนเนี่ย เราเลื่อนลงมาปิดไว้นะครับ จากนั้นนะครับดูการการตั้งค่าทั้งหมดนะครับเราสามารถเลื่อนมาดูได้นะครับ นะครับตรงนี้ผมปิดไว้แล้วนะครับแชร์หน้าจอของตนแสดงว่านะครับผู้เข้าร่วมนะครับ นะครับหากปิดไว้นะครับจะมีเพียงผู้จัดประชุมเท่านั้นที่สามารถแชร์หน้าจอได้นะครับผู้เข้าร่วมจะไม่สามารถแชร์หน้าจอตัวเองได้นะครับตรงนี้เราต้องทำการปิดไว้นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ แก้ปัญหาง่ายๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่ผู้เรียนนะครับมืออาจจะไปโดนปุ่มปุ่มกดแชร์หน้าจอนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ